เดินตามรอยพ่อสู่วิถีความพอเพียง เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพรชนก บุญธรรมเจริญ ภรรยาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ หก พร้อมคณะเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์แม่บ้านของหน่วย และเยี่ยมครอบครัวสมาชิกแม่บ้านกองพลทหารราบที่ หก และได้มอบข้าวสารแก่แม่บ้าน เพื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัว โอกาสนี้พลตรีอดุล บุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก เดินทางร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ บ้านพักนายทหาร แถว ซี เค หนึ่ง กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมกำลังพล และครอบครัวของหน่วย ที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ด้วยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก รายงาน